ซิโก้พูดแล้วสาเหตุน้องดอมหมูป่าอะคาเดมี่เสียชีวิตที่อังกฤษ ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ชี้แจงล่าสุด เปิดแถลงข่าวผ่านทางระบบซูม เผยรายละเอียด น้องดอมหมูป่าเสียชีวิต หลังจากที่ทางซิโก้เพิ่งโพสต์ไอจีเศร้า อาลัยการจากไปอย่างกระทันหันของน้องดอม 1ใน 13 หมูป่าทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่ ที่เมื่อครั้งปี 2561 ได้ติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย จนเกิดภารกิจการช่วยเหลือดังไปทั่วโลกโดยซิโก้ได้ไลฟ์ผ่านทางเพจ มูลนิธิซิโก้ เปิดสาเหตุน้องดอมเสียชีวิต หลังได้รับทุนจาก Sport Education ไปเรียนฝึกฝนทักษะลูกหนังที่ประเทศอังกฤษ เมื่อกลางปี 65 ที่ผ่านมาว่า ครูแจ้งพบน้องดอมหมดสติอยู่ในห้องพักคนเดียว แล้วส่งรักษาที่โรงพยาบาล ชีพจรน้องดอมเต้นอ่อนลง และไม่ตอบสนองต่อการรักษา โดยในช่วงเกิดเหตุเป็นวันหยุดไม่มีคนเห็นเหตุการณ์ ต้องรอผลชันสูตรยืนยันอีกครั้งสำหรับเรื่องสุขภาพร่างกายของน้องดอมนั้น ปกติแล้วแข็งแรง ก่อนไปเรียนที่อังกฤษมีการทดสอบเรื่องสุขภาพ ส่วนการส่งร่างน้องดอมกลับมาประเทศไทยนั้น ทางกระทรวงต่างประเทศกำลังเร่งประสานงานกับทางอังกฤษแล้ว ด้านโพสต์ใน IG ของซิโก้ได้อาลัยศิษย์รัก พร้อมข้อความ Rest in Peace ดอมเป็นลูกศิษย์ครูที่น่ารักสุภาพ เป็นสุภาพบุรุษ มีน้ำใจ มีความฝันที่อยากเป็นนักบอลอาชีพ อยากติดทีมชาติ มีเทคนิคที่ดี พร้อมเรียนรู้เป็นกองหน้าที่เร็ว ครูก็อยากเห็นอนาคตที่ดอมได้วาดไว้นะ แต่หลับให้สบายนะดอม